Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. And our eighth bout tonight, Thailand takes on Laos. Introducing our blue corner representing Laos. He training out of Sit Kamnan Sawat Gym with professional records of thirty-three fights and twenty-one victories. Ladies and gentlemen, please welcome Nakrop Son Tongkam.
The Global Fight.
Welcome your Laotian warrior, fighting out of the blue corner and training at Sit Kamnan Sawat Gym. Let's hear for Nakrop Son Tongkam. And his Thai opponent in the red corner coming from Rayong Province, training out of Son Nantachai Gym with professional records of eighteen fights and eleven victories. Ladies and gentlemen, please welcome โชคชัย สอนนนทชัย
The Global Fight.
And entering the ring right now is your Thai fighter, coming from Rayong Province, training out of Son Nantachai Gym. Put your hands together and welcome โชคชัย สอนนันทชัย
เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่แปดของรายการครับอีกหนึ่งนักชกจากสปปลาวครับนักรบสอนทองคำครับ นักชกจากสปปลาวในมุมน้ำเงินครับเจอกับทางด้านโชคชัยสอนนันทชัยนักชกจากระยองในรุ่นพิกัดห้าสิบเอ็ดกิโลกรัม
นักชกจากมุมน้ำเงินครับ นักรบสอนทองคำ จากสปปลาวครับปัจจุบันในวัยสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร สถิติการชกที่ผ่านมาชนะยี่สิบเอ็ดครั้งเสมอสองแพ้สิบ ฟอร์มหลังพลิกแพ้น็อกให้กับบารมีสิทธิ์มหาจรัญครับ ที่แม็กมวยไทยทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์กำนันสวัสดิ์ครับมีครูเปียกพันค่ายเป็นผู้ฝึกสอนมีกำนันสวัสดิ์เถาชาลีเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ ส่วนนักชกทางด้านมุมแดงครับโชคชัยสอนนันทชัย ชื่อจริงชื่อนายชลวัฒน์เทียมสกุลครับจากอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองปัจจุบันในวัยสิบห้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรสถิติการชกที่ผ่านมาชนะสิบเอ็ดครั้งเสมอหนึ่งแพ้หก ทำทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอนนันชัยมีคุณสุทัศน์นันทชัยครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ ฟอร์มหลังที่โชว์ไว้ที่แม็กมวยไทยแพ้คะแนนให้กับสัมโบเรือนนักชกชาวกัมพูชาเอาไว้ครับ
ยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับปิดท้ายรายการ สี่สิบห้า กิโลกรัมครับเพชรนำชัยกำนันลีนุปราณบุรีจากประจวบคีรีขันธ์ครับ จะเปิดศึกปะทะกับเพชรพระการต่อดำรงชัยจากหนองคาย เอาละครับดูลีลาการไหว้ครูครับของทางด้านเจ้า โชคชัยครับ วันนี้นักชกสปปลาวโชว์ไปแล้วสองแพ้ไปหนึ่งชนะมาหนึ่งครับ ชัยชนะหนึ่งนั้นก็คือเป็นชัยชนะของทางด้านชูชาติสอนทองคำเมื่อสักครู่นี้ครับยังเหลืออีกหนึ่งครับนั่นก็คือเจ้านักรบครับ เอาละครับ ไหว้ครูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต้องบอกว่าสีผมนี้กำลังฮิตเลยครับในหมู่นักมวยครับ ทรงผมสีทองครับ ของทางด้านเจ้าโชคชัย อย่าลืมครับท่านผู้ชมครับติดตามกันได้เป็นประจำทุกวันเจ็ดวันเต็มแม็กครับไม่ว่าจะเป็นมวยไทยไฟเตอร์ในวันจันทร์และอังคาร พุธและพฤหัสบดีครับพบกับ The Global Fight Champion Challenge ส่วนวันศุกร์พบกับรายการมวยไทย Battle ครับวันเสาร์ TheChampion มวยไทยตัดเชือกและ Max มวยไทยในวันอาทิตย์ครับ นี่นะครับเจ็ดวันเต็มแม็กที่นี่ที่เดียวของไทยและที่นี่ที่เดียวของโลกครับ เอาละครับ ยกที่หนึ่งครับ รุ่นพิกัดห้าสิบเอ็ดกิโลกรัม ไทยกับสปปลาวอีกหนึ่งคู่ครับ
นักรบขยับเข้าหาเจอแข้งขวาครับ ทางด้านโชคชัยเน้นไปที่แข้งขวาก่อนเลยครับ ไม่สนใจไม่มีตกใจครับขยับเข้าหาอัดด้วยแข้งขวาคืนครับนักรบ
เอาละครับพยายามจะมัดแล้วครับเด้งตีทันทีครับโชคชัย เสียบด้วยซ้าย นักรบพยายามจะเถียงครับวงในอาจจะยังไม่ชัดครับต้องแยกออกมาอีกครั้ง
ขยับเปิดเกมเข้าหาอีกครั้งครับนักรบ หลังจากพลาดท่าแพ้ให้กับบารมีครับวันนี้กลับมาใหม่ครับ พยายามจะมัด
นะครับตีด้วยซ้ายก่อนครับ เสียบด้วยขวาครับโชคชัยนักรบแทงซ้ายเอาละครับพยายามจะขวางหน้าครับทางด้านนักรบ แลกกันที่วงในครับ
ขยับเข้าหาอีกครั้งครับนักรบ โยกขยับเจอแข้งขวาของโชคชัยกำปั้นขวามาครับโชคชัย โชคชัยมัดในได้เจอเข่าซ้ายตีซ้ายคืน
มาแล้วครับพยายามจะตีเหน็บครับ เล่นกันที่ วงในปะทะ ประลองกำลังครับ ขยับเข้ามาทีซ้ายโดนแข้งขวาทันทีเอาละครับแล้วโหนตัวเลยครับ ไม่ยอมให้เทครับเอาละครับเด้งตีด้วยเข่าขวาโต้เข้ามาครับโชคชัยแล้วเสียบด้วยซ้าย เอาละครับวงในเอาคืนครับทางด้านโชคชัย แยกออกมาอีกครั้งครับ นอกไม่เอาครับขอนในครับทางด้านโชคชัย
โชคชัยขยับออกมาตั้งหลักครับตั้งลำ นักรบไม่สนครับอัดด้วยแข้งซ้ายเดินเบียดอีกทีครับ โชคชัยรัดใต้ปีกเอาไว้เป็นลูกถนัดครับแล้วตีด้วยซ้ายตีด้วยขวา
โอ้นี่ครับพยายามจะเน้นที่วงในแหละครับ เดินหน้าต่อครับนักรบ พยายามจะขยับมาแม่พยายามจะสวนศอกครับแม่แกง้างมานู่นเลยครับจากระยองเลยครับโชคชัย วงในตีเข้ามาแล้วทางด้านนักรบก็โต้ก็เถียงครับเสียบด้วยซ้ายครับนักรบ
เอาครับเกมเริ่มเร้าใจครับ ขยับเข้าหาอีกทีสืบเท้าก้าวเข้ามาเจอกำปั้นครับ เสียบด้วยเข่าซ้ายตีด้วยขวาโต้คืนบ้างครับโชคชัยยัดด้วยซ้ายตีด้วยขวาเหมือนกันครับ
โอ้เร่งแล้วครับทางด้านนักรบแล้วก็โชคชัยครับ พยายามจะแลกพยายามจะสวนกันตลอดและต่อเนื่อง พยายามจะเดินหน้าเข้าหาครับกระแทกหมัดแล้วเติมแม่หมัดหนึ่งสองของนักรบครับ แล้วของในครับโชคชัยเสียบด้วยขวา นักรบกระชากมาตีด้วยซ้ายครับโอ้กระชากแล้วตีตามน้ำเข้าไปครับ
เกมต่อครับนักรบ ขยับสืบเท้าก้าวเข้าหากำปั้นขวามาเจอบวก โชคชัยบวกสู้ทุกช็อตครับ แต่ทางด้านนักรบไม่สนครับคีบในได้แต่กลายเป็นโชคชัยนี่ครับชิงความได้เปรียบและตีด้วยขวา
เสียบด้วยซ้ายครับ ตีเติมเข้ามาพยายามจะยัดแรกเลยครับ นะครับจับเอาไว้ล็อกเอาไว้ครับทางด้านเจ้าโชคชัย เอาละครับพยายามจะเดินหน้าต่อครับนักรบ จิ้มหมัดอุ้ยเจอกำปั้นขวาครับ แล้วไล่กันงัดด้วยศอก หมดยกที่หนึ่งครับ
The Global Fight!
เอาละครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่แปดของรายการครับเกมเดือดตั้งแต่ยกแรกเลยครับนักรบศรทองคำจากลาวคนนี้กับเจ้าโชคชัยครับ สอนนันทชัยครับนักชกไทยจากระยอง ดูภาพช้าครับจังหวะเตะขวามาก่อนครับ เราพยายามจะโหนครับรู้ครับว่าทางด้านโชคชัยพยายามจะเทครับแต่ว่านักรบรู้ทันแล้วก็พยายามจะดูกันที่วงในครับปาลองกันครับเข่าใครจะแหลมเข่าใครจะคมกว่ากันครับ ดูจังหวะยัดของโชคชัยครับแต่ว่าเจ้านักรบแกเถียงตลอดครับ เอาละครับเดินทางมาถึงยกที่สองครับ ลุยกันต่อเลยครับยกที่สองครับไทยกับสปป.ลาว
ลุยต่อครับนักรบอัดด้วยแข้งขวาเจอขวาคืนโชคชัยปักหลักสู้ปักหลักบวกเหมือนกันครับยัดด้วยซ้ายตีด้วยซ้ายตีอัดกำแพงเข้าไป
เอาละครับแทงแล้วคาครับทางด้านนักรบ พยายามจะเดินหน้าเข้าหาครับโชคชัย จับได้แล้วตีก่อนครับ แล้วนักรบพยายามจะคล้องบน ตีด้วยซ้ายครับเอาละครับโชคชัยสวนแลกกันดอกต่อดอกครับ
พยายามจะบีบเกมกระชับพื้นที่อีกครั้งครับนักรบ ขยับเข้ามาอัดด้วยแข้งซ้ายแข้งซ้าย ลงจังหวะหลบไม่เน้นวงในครับเน้นไปที่วงนอกครับนักรบ
หมัดหนึ่งสองครับแล้วจับตี พยายามจะรัดเอวตีด้วยขวาครับ หน้านักรบครับ ลูกตื้อครับลูกขยันครับของทั้งคู่ยังใช้งานได้อยู่ครับอ้าวเลยครับหลุดครับ เตะอัดกลางอกเลยครับทางด้านนักรบ วงในโชคชัยรัดเอาไว้ก่อนครับ ตีคืนไม่ได้ครับจังหวะนี้หาช่องทางคืนไม่ทันครับนะครับอัดลำตัว
เอาครับเน้นไปที่เป้าใหญ่มากขึ้นครับอัดด้วยลำตัวกำปั้นขวามา เดินเบียดขยับเน้นไปที่กำปั้นครับ
โอ้
โชคชัยก็บวก
แม่กระเหวี่ยงแรกเลยครับหมัดต่อหมัดครับ ทางด้านนักรบกับโชคชัย จี้เข้าหาใหม่ครับนักรบ ก็พยายามจะเลือกเป้าใหญ่นะครับ จิ้มลำตัวอีกครั้งครับว่าโดนลำตัวไม่ค่อยจะดีครับทางด้านโชคชัยซ้ายหน้าของนักรบอีกครั้งครับ
โดนลำตัวแล้วเครื่องมีสะดุดครับ ขยับเข้าหาเหมือนเห็นช่องครับ
เอาละครับกรรมการเตือนเลยครับ ถอยเยอะเกินไปหน่อยครับโชคชัย เอาละครับเตือนปุ๊บนี่เดินปั๊บเลยครับทางด้านนักรบถึงตัวอีกครั้งครับจับตีด้วยซ้าย มีหมัดนำมาก่อนนะครับนักรบ
เน้นทุกลูกเน้นทุกช็อตครับแข้งขวามาแล้วพยายามจะกดคอโชคชัยวงในตามเกมที่ถนัดของตนเองครับ จะบรรเลงได้หรือไม่ครับ ไม่สนครับนักรบเดินต่อ
วิเสียบด้วยซ้ายครับ ทีบแล้วที เอาละครับโชคชัยยังคืนอยู่นะครับ วงในนั้นต้องบอกว่าก็ไม่ได้เป็นร้องเลยครับเจ้าโชคชัย
อยู่ที่รูปเกมครับจะทำอย่างไรครับจะแก้เกมอย่างไร ขยับเข้าหาต่อนักรบเน้นที่กำปั้นมากขึ้น
นะครับมัดในครั้งตีด้วยซ้าย เหน็บอีกแล้วครับทางด้านนักรบตอนเล็กตอนน้อยไปเรื่อยแล้วครับ โชคชัยก็มีอาการแผ่วครับ ขยับเข้ามาหลุดโดนอีกแล้วครับแม่นี่ครับสองจิตสองใจพอออกมาเนี่ยโดนลงโทษเลยครับ ล็อกล่างอีกครั้งตีได้ไหมยังตีไม่ชัดครับ ครับในช่วงท้ายเกมครับของยกที่สองครับ
กำปั้นขวามาอีกแล้วครับเสียบด้วยซ้าย โชคชัยครับ ขยับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาบ้างครับ วงในมัดได้ยังตีไม่ถนัดครับ แยกออกมาครับแยกออกมาว่ากันต่อ
เอาละครับไล่จี้เข้าหาใหม่ครับ แล้วหมดยกที่สองครับพักกันแป๊บเดียวครับ
The Global Fight.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ในคู่ที่แปดของรายการครับมีอาการแผ่วเกิดขึ้นแล้วครับสำหรับทางด้านโชคชัยสอนนันทชัยครับโดนทางด้านนักรบ นักชกจากสปปลาวเล่นงานไปที่บริเวณลำตัวครับดูภาพช้าครับ นี่ครับจังหวะเดินหน้าก่อนครับปักหลักแรกเลยครับแล้วหลุดจะเปี้ยงเข้าไปครับแข้งขวาต้องบอกว่ากินเปล่าเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับ ดูภาพชัดช้าชัดชัดครับช็อตสวยๆครับแต่ละลูกที่ทั้งคู่ออกมาครับ อยู่ที่การแก้เกมครับและเตรียมตัวครับ ยกสุดท้ายครับ เอาละครับลุยกันต่อครับ
ตามกันต่อนะยกสุดท้ายครับเปิดเกมมาขยับเข้าหาบ้างครับโชคชัย แต่ทางด้านนักรบไม่ยอมถอยนี่ครับ ขยับเข้ามาวงในรัดใต้ปีกแล้วเร่งตี
นี่ครับพยายามจะนัวเนียครับล็อกล่างแล้วซอยเลยครับทางด้านเจ้าโชคชัย มาครับนักรบ โชคชัยวางแข้งขวานักรบพยายามจะสวนครับ ฟันด้วยศอกขวา โชคชัยแม่นี่ครับแต่ว่าลูกขยันก็มีครับทางด้านนักรบ ยกซอยยกแทงครับ
เอาครับออกอาวุธจะอุตรุดครับขยับเข้าหาอีกครั้งอัดด้วยแข้งขวาวงในเกี่ยวได้ล้มลงไป ลุกขึ้นมาต่อครับยังลุกเร็วครับนักรบ
เอาครับอุ้ยบวกครับ เอาละครับจับนายตีด้วยซ้าย เสียบด้วยซ้ายอีกครั้งครับทางด้านโชคชัยเริ่มเร่งขึ้นมาอีกครั้งครับเจ้าโชคชัยครับนักชกจากระยอง เอาละครับ เดินเบียดต่ออีกครั้งครับทางด้านนักรบ
เบียดต่อเน้นกำปั้น
งาโอ้
เน้นลำตัวครับ
เอาละครับเสียบเข้ามา ค้ำไว้ครับทางด้านเจ้านักรบครับ อยากจะขยับเดินหน้าต่อครับ
ยัง
กำปั้นซ้ายอุ้ยโดนหมัดขวาครับแม่แย่ซ้ายมาก่อนครับ เน้นที่หมัดนี่แหละครับเป็นหลักครับเจ้านักรบ
นี่ครับ
วงในตีคืนเข้ามาได้หนึ่งดอกครับทางด้านโชคชัย
ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดครับยังเปิดเกมต่อเนื่องอัดด้วยแข้งขวาขยับก้าวเข้าหาครับ ยืนกันในช่วงระยะแข้งเนี่ยครับ
นี่ครับยังคงสาวอยู่ครับโดนศอกขวาของทางด้านโชคชัยเล่นงานแล้วเสียบด้วยซ้ายครับโชคชัย เอาละครับ ครึ่งทางเลยครับท่านผู้ชมครับของยกสุดท้าย นักรบหาจังหวะโชคชัยบวกด้วยหมัดขวาแล้วเสียบตามมาแล้วครับเร่งอีกแล้วครับทางด้านโชคชัยขวางหน้าตี บิดกระชากกลับคืนมานักรบเด้งด้วยเข่าขวาโต้เข้าไปบ้างครับเอาเลยครับเดือดอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เอาครับมาเป็นระยะครับ พยายามจะเร่งขึ้นมาครับ นักรบตบด้วยซ้ายอัดด้วยขวาโชคชัยเก็บได้ทิ้งลงไป
โอ้นี่แหละครับได้ลูกแบบนี้เลยครับตัดแรงเจ้านักรบครับ นะครับเหวี่ยงเข้ามาอีกครั้งจับตี นี่แหละครับท่านผู้ชมครับไม่มีใครยอมใครแล้วครับ ไล่เข้ามาต่อครับนักรบ โชคชัยรอจังหวะฮุกซ้ายของนักรบจิ้มด้วยหมัดขวาตามโดนเล่นงานน้ำกระจายเลยครับ
ยังไม่หยุดครับนักรบยังไม่หยุดครับ ขยับเข้าหาเจอกับปั้นขวาของโชคชัยอัดด้วยแข้งขวาอีกทีแข้งซ้ายคืนโชคชัยเกี่ยวได้ระยัดด้วยซ้าย ขวางหน้าอีกที
เอาละ
เอาครับ
พยายามจะ รอจังหวะครับกระแทกซ้ายเติมด้วยหมัดขวา เอาละครับ <laughs> รอครับ โอ้ นักรบวางแข้งคืนเข้ามา อัดด้วยแข้งขวาอีกครั้งครับ แม่เตะหลุดอีกแล้วครับอ้าวแม่แต่จังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับไม่ได้ครับ นะครับสิบวินาทีสุดท้ายครับ ไล่เข้ามาใหม่เสียบด้วยซ้าย นักรบตีคืน โอ้ก็พยายามจะงัดความขยันแล้วก็เฮือกสุดท้ายเลยครับครบสามยกเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่แปดของรายการห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมครับโชคชัยสอนนันทชัยจากระยองครับกับชนะนักรบศรทองคำจากสปปลาว โอ้ต้องบอกว่ายันวินาทีสุดท้ายจริงๆครับ ดูจังหวะตีมาก็แลกคืนครับ งัดความขยันเลยครับพยายามจะเด้งพยายามจะแลกครับ ดูเตะขวาครับจะเจอเกี่ยวตัดทิ้งครับไม่ต้องบอกว่าหักทิ้งลงไป สองสาม ครั้งทำเอาทางด้านนักรบนี่มีอาการแผ่วเลยนะครับ โอ้โหดูครับหมัดก็ยังใช้การได้อยู่ครับแต่ว่าในช่วง วงในดูกระแทงครับโชคชัย เตะขวามาเกี่ยวได้แล้วพยายามจะตัดครับนี่ครับตัดอีกครั้งครับเทลงไปเลยครับครับผลการตัดสินจะออกอย่างไรครับไปลุ้นกันครับ
Alright, before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ด วัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App Download now on iOS and Android. Bonus for Blue and Red Corner Max มวยไทย Mobile App.
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, นักรบศรทองคำ from Laos.